สวัสดีจ้า ขอเชิญทุกผู้ทุกคนนะคะ มาร่วมรับประทานอาหารอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บไปด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ วันนี้อาหารมีหลากหลายอย่างให้รับประทานค่ะ บรรยากาศดูคุณแม่กำลังรับประทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ใครมีคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมซื้ออาหารมาบำรุงร่างกายให้ท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะ นางซื้ออาหารให้คุณแม่บำรุงร่างกายมาทานอาหารไปด้วยกันค่ะ มาเติมพลังบวกไปให้ร่างกายไปด้วยกันนะคะ ดูบรรยากาศคุณแม่กำลังทานกุ้งค่ะ กุ้งย่างนะคะ ย่างกุ้งค่ะวันนี้ค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ อาหารอร่อยอร่อยค่ะ เป็นอาหารทะเลนะคะ วันนี้ค่ะ ผลไม้ก็มีค่ะ น้ำดื่มก็มีนมก็มีค่ะ ผักผลไม้มีครบครันเลยนะคะ มานะคะ มาอร่อยมาแซ่บๆไปด้วยกันค่ะ ดูบรรยากาศคุณแม่กำลังแกะกุ้งนะคะ ตัวใหญ่ๆตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยค่ะ เนื้อเยอะด้วยนะคะ มานะคะ มาทานด้วยกันมาแซ่บๆไปด้วยกัน มาอร่อยไปด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ อุดม Channel นะคะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์สองสี่หกสองค่ะ บรรยากาศการรับประทานอาหารนะคะ อาหารอร่อยอร่อยค่ะ มารับประทานไปด้วยกันนะคะ มาเพิ่มพลังงานให้ร่างกายไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศการรับประทานอาหารอร่อยอร่อยค่ะ เติมพลังบวกให้ร่างกายไปด้วยกันนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยจ้า ดูคุณแม่ท่านขบเคี้ยวนะคะ ท่านมีฟันครบ หมดทุกซี่เลยนะคะ คุณแม่ของน้องนางค่ะ อย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมซื้ออาหารมาให้คุณพ่อคุณแม่ เพิ่มพลังงานพลังบวกให้ร่างกายค่ะ เติมพลังงานให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ท่านชอบแบบไหนก็จัดหามาให้ท่านได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณแม่อยากทานกุ้งย่างค่ะ วันนี้ก็ทำกุ้งย่างตัวเบ้อเร่อให้คุณแม่ไปเลยนะคะ วันนี้ค่ะ พืชผักก็ซื้อมาให้ค่ะ มานึ่งให้ค่ะ คุณแม่อยากทานนึ่งผัก นึ่งนานๆเปื่อยๆจะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ นมก็ซื้อมาให้บำรุงสุขภาพร่างกายค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ทุกช่องทางนะคะ ทางช่อง YouTube ทางช่อง TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ รักทุกคนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ love love love